ยนที่พวกเราจุดนั้น เปลวไฟมันกระเด็นลงไปในถังน้ำมันซึ่งพวกนั้นมันถืออยู่มันก็เลยลุกโชนทักษิณก็เลยไป พอไปแล้ว แทนที่จะมาดูแลพวกเรา มาถามพวกเราไว้ที่พวกเราสู้นั้นสู้เพื่ออะไรเราสู้เพื่อไม่ให้มีร้อยชัก10ร้อยชัก20ใช่ไม่ใช่ เราสู้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไม่ใช่ มันกลับมองว่าเราเป็นตัวอันตราย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าจิตใจมันยังต้องการกลับไปสู่ระบบเก่าเข้าใจหรือยัง ไล่ทักษิณไปแล้วต่อไปนี้กูก็ทำมาหาแดกเหมือนเดิมได้ นึกออกไหม แต่ไม่ต้องกินรวบแต่กินแบ่ง แล้วปล่อยพวกเราเนี่ย เป็นทาสอยู่เหมือนเดิม เผอิญ ไอ้พวกเราเนี่ยมันเป็นคนที่ตื่นแล้วใช่ไหม ตรงนี้นะหาก คือปัญหาใหญ่ เพราะว่าการเมืองภาคประชาชนเกิดขึ้นมาแล้ว ภาคประชาชนผมเนี่ยพ่อแม่พี่น้องไม่ได้หมายความ ถึงภาคประชาชนที่เอาไปคนละ300รวมมาให้ได้สัก 5,000 หัว เข้าใจอย่าง 1.5 ล้าน แล้วก็ยกขบวนมา ที่ศาลากลาง ใส่เสื้อเหลือง เอามาเชียร์นายกทักษิณเข้าใจเปล่า ภาคประชาชนอย่างนั้นใครมีเงินก็ซื้อได้ แต่ภาคประชาชนอย่างนี้ต่างหากที่ตื่นแล้ว ที่ไม่ต้องเสีย300 500แต่มาเสีย 3,000 5,000 เข้าใจหรือยังพ่อแม่พี่น้อง พวกนี้ล่ะ พวกที่เขาเรียกว่าฉลาดเป็นกรด โกหกไม่ได้ ผมเนี่ยอยากให้คนไทยทุกคนฉลาด มันจะเสียหายตรงไหนว่าถ้าประเทศชาติทุกคน65 ล้านคนมันฉลาดกันทุกคนอ่ะ มันดีใช่ไหม เมื่อวานนี้พูดที่โคราชไทยคนปิ้งไก่ย่างอยู่ริมถนนมันฉลาดเท่าเราไอ้คนขี่สำล้อมันฉลาดเท่าเรา มันก็ขายไก่ย่างอย่างฉลาดใช่ไหม ขี่สำล้ออย่างไม่โง่ใช่ไหม แล้วมันไม่ดีเหรอ มันดี ก็เพราะว่าเราเสือกไปแบ่งว่ามึงต้องโง่ กูต้องฉลาด ไอ้คนโง่ทั้งหลายซึ่งมันไม่ได้โง่โดยกำเนิดมันโง่เพราะมันไม่รู้ ก็เลยโดนหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีก ประเทศไทยมันถึงชิบหายกันทุกวันนี้ไงล่ะ เมื่อใดก็ตามที่เราทำให้คนไม่สามารถจะถูกหลอกได้ ไม่ว่ามันจะอยู่ระดับไหนเมื่อนั้นเมืองไทยถึงจะมีความหมายเมื่อนั้นเมืองไทยถึงจะมีอนาคตเมื่อนั้นลูกหลานเราถึงจะมีอนาคตไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของใครก็ตามใช่ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้อง ด้วยเหตุนี้ การเมืองภาคประชาชนที่ผมพูด การเมืองภาคประชาชนสมัชชา คนอีสานของหมอทศพร ต้องเกิด เทียนทุกคนต้องห้ามดับ ต้องจุดต่อไป ผมตายไปก็ต้องมีตัวแทนขึ้นมา พ่อแม่พี่น้องก็ต้องสู้ ต้องช่วยกันให้ปัญญา ทำไมปัญญามันสำคัญ ปัญญามันสำคัญก็เพราะว่า ไม่มีปัญญาคือคนที่มีอวิชชา คือความไม่รู้ใช่ไหม ความไม่รู้นี่นะ ลูกเราที่ไปติดยาเพราะอะไรเพราะมันไม่รู้ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ผัวเราไปมีน้อยเพราะอะไรเพราะมันคิดว่าเราไม่รู้ใช่ไหม ใช่เปล่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้ว ความไม่รู้นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัว พระพุทธเจ้าถึงเรียกความไม่รู้ว่าอวิชชา พระองค์ท่านถึงต้องการให้คนมีวิชา เพราะว่าพอมีวิชาแล้ว มีความรู้แล้วมันก็เกิดปัญญา เมื่อปัญญามันเกิดปัญญาไปในทางที่ดีมีศีลมีธรรมเขาก็เรียกกันว่าสัมมาปัญญา ไปในทางชั่ว เขาก็เรียกว่ามิจฉาปัญญา ปัญญาที่ใช้ในทางชั่วๆเราต้องส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งสัมมาปัญญา เมื่อสังคมไทยเป็นสังคมแห่งสัมมาปัญญาแล้ว พ่อมีสัมมาปัญญาแม่มีสัมมาปัญญาลูกมีสัมมาปัญญา เด็กเจริญเติบโตต่อไปก็มีสัมมาปัญญาไปรับราชการก็เป็นข้าราชการที่มีสัมมาปัญญา ไปเป็นนักการเมืองก็เป็นนักการเมืองที่มีสัมมาปัญญาไปเป็นครู ก็เป็นครูที่มีสัมมาปัญญา ไม่ใช่ไอ้ครูบางคนที่เป็นผู้อำนวยการแล้วก็เอาบรรดาพวกครูทั้งหลายไปเป็นหัวคะแนนให้กับนักการเมืองชั่วๆผมพูดนี่คงรู้นะว่าใคร เห็นหรือยังพ่อแม่พี่น้องว่าปัญญามันสำคัญแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เรามาเรียนรู้ปัญญา เรามารู้ข้อมูล พ่อแม่พี่น้องวันที่ ผมออกจากช่อง 11 หลังจากที่ออกรายการได้10 วัน ผมไม่ได้เจ็บใจเลยแม้แต่นิดเดียว แต่น้ำตาผมร้องอยู่ข้างในร้องให้ใครรู้ไหม ร้องให้ชาวบ้านที่ไม่มีโอกาสได้ดู astv ไม่มีตังค์จ่ายค่าเคเบิล คนที่มีโทรทัศน์เก่าๆเครื่องหนึ่งแล้วก็หมุนไปช่อง 11แล้วเห็นรายการผม ผมร้องไห้ให้พวกเขา ผมบอกพี่น้องเอ้ย ผมเสียใจที่ผมไม่สามารถเอาปัญญามาให้พวกคุณได้ เพราะว่าไอ้ผู้ปกครองมันมืดบอด แห่งปัญญามันยังอยากให้พวกคุณโง่กันต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง ต้องรู้ว่าการทำงานที่จะให้ความรู้ให้กับประชาชน เป็นเรื่องที่ยาก พ่อแม่พี่น้องครับอย่าไปสนใจ เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง โง่เขลาอย่าไปสนใจเราหันกลับมาดูปัญญากัน ผมสงสารมาผิดงาน พ่อแม่พี่น้อง ผมร้องไห้ ให้กับ ประชาชนที่ไม่รู้ แล้วแต่ผมก็อดดีใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาว astv เพราะอะไร เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องชาว astv มีปัญญาขนาดนี้แล้วนับวันก็จะมีปัญญามากขึ้นมากขึ้น แต่ที่เหลือปัญญาก็จะอยู่แค่นี้เรื่อยๆไม่เคยขึ้น แต่พ่อแม่พี่น้องมันน่ากลัวนะ ผมจะบอกให้ มันน่ากลัวตรงไหน ใครรู้มั่ง มันน่ากลัวตรงที่ว่าพวกเราที่ได้ปัญญาอยู่ตลอดเวลา จะกลายเป็นคนเพี้ยนในสายตาของคนทั่วๆไป เพี้ยนตรงไหน เพี้ยนตรงที่ว่าเราคิดไม่เหมือนเขา เพราะว่าเรารู้ไม่เหมือนเขาใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง ไอ้เพื่อนฝูงที่มันไม่เคยสนใจมันก็บอกว่าอีนี่มันบ้าไปแล้วหรือยังไง ไอ้คนซึ่งถูกเรียกว่าอีนี่ก็บอกว่ากูนี่กุ้มใจชิบหายมีแต่พวกโง่ๆมาคุยกับกู เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ ว่าการมีปัญญามากเกินไปก็ไม่ดี ไม่ดีตรงที่ว่าต้องหัดทำใจ เพราะว่าพวกเรา ผมและพ่อแม่พี่น้อง คือคนที่ปกติใช่ไม่ใช่ ในสังคมที่ไม่ปกติ พ่อแม่พี่น้องครับ 4 ทุ่ม 15 นาที ไม่มีงาน